การตอบแทนแม่ข้อด้วยข้าวด้วยน้ำด้วยยารักษาโรคด้วยเงินด้วยทองด้วยการปฏิบัติพัดวีนั่นเป็นสิ่งที่พึงกระทำในฐานะของความเป็นลูกอยู่แล้วแต่ยังไม่นับว่าหมดจดถ้าจะหมดจดต้องสอนเขาให้พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยให้ได้ด้วยดังนั้นการสอนให้เขามีคุณธรรมห้าตัวนี้จึงทำให้เขารอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้นั่นจึงขึ้นชื่อว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณแม่พ่ออย่างสูงสุดดังนั้นจะตอบแทนกันตอบแทนตั้งแต่ปัจจุบันขณะยังไม่ตายอย่าไปตอบแทนครั้งสุดท้ายด้วยการจัดงานศพใหญ่โตเขารับอะไรไม่ได้อีกแล้ว
การที่เราจะไถ่ชีวิตโคกระบือค่ะ
เราให้ข้าวให้น้ำให้เงินให้ทองให้ยารักษาโรคหรือแม้แต่การไถ่ชีวิตโคกระบือนี่ก็เรียกว่าการให้ทานอภัยทานคือการไถ่ชีวิตใช่ไหมให้ทานเหมือนกันการให้ทานแล้วเราหวังผลเนี่ยมันจะมีผลน้อย มีผลใหญ่ก็จริงแต่ไม่มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะอะไรเราทำโดยหวังผล แต่เราทำสิ่งใดก็ตามเราทำเพื่อการตัดการละความตระหนี่ขี้เหนียวในใจแล้วอย่าให้มีมลทินด้วยนะแล้วไม่อยากได้อะไรตอบแทนกลับคืนมาเลยไอ้ตัวเนี้ยได้ผลใหญ่ด้วยได้อานิสงส์ใหญ่ด้วย ผลใหญ่เนี่ยคือผลที่เราคาดหวังไว้มันมีโอกาสในการจะได้ผลแบบนั้นเช่นการไปเกิดเป็นเทวดาการกลับมาเกิดเป็นคนหรือการได้เสวยผลของทานนั้น อันเนี้ยเรียกว่าการที่เราทำแล้วจะได้ผลแต่อานิสงส์เนี่ยได้จากอะไรอานิสงส์ได้การจากการที่เราเนี่ยตัดความเป็นตัวเป็นตนออกคือไม่หวังสิ่งใดตอบแทนกลับคืนมาเช่นเราให้ไปแล้วเนี่ยเหมือนเวลาเราทำบุญเราชอบอธิษฐานใช่ป่ะจะทำบุญสักยี่สิบบาทอธิษฐานขอให้มีโชคลาภวาสนาจงบังเกิดเงินไหลนองทองไหลมามีทรัพย์มันบังเกิดมากมายถวายเงินยี่สิบบาทนี้ขอให้เป็นพลวะปัจจัยเป็นนิสัยตามสวยข้าพเจ้าถูกรางวัลที่หนึ่งรวยหกล้านด้วยเทิน มึงทำยี่สิบอย่างเงี้ยแต่ขอหกล้านอย่างเงี้ย เนี่ยปัญหาเลยเห็นป่ะเพราะอะไรเราขอตลอดการขอรอผลอย่างเงี้ยเรียกว่าการหวังผลการหวังผลเรียกว่าการให้ทานเฉยๆมีผลมากแต่ขาดอานิสงส์มากอานิสงส์เนี่ยได้แก่อะไรการไม่การทำให้เราเนี่ยพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักพูดง่ายๆคือพ้นจากการเกิดไม่นำไปสู่การแก่การเจ็บและการตายพ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนี่คือการจาคะจาคะได้มากกว่าการให้ทานแต่ตัวกรณีของการที่เราไปไถ่ชีวิตโคกระบืออย่างเงี้ย ไม่ต้องไปคิดเยอะเจตนาเราเพื่ออะไรไถ่ชีวิตไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเป็นการสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจนี้ไหมไม่ต้องคิดเลยเจตนาเราตั้งไว้เพื่ออะไรไถ่ชีวิตเขาให้รอดจากความตายนั้นไถ่ซะจบแค่นั้นสำเร็จแล้วที่เจตนาพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมเจตนาจึงเป็นตัววัดผลกรรมเสมอดังนั้นเรามีเจตนาในการไถ่ชีวิตเขาให้รอดจากความตายในครั้งนี้เจตนาเราคืออะไรให้เขารอดใช่ไหมสำเร็จยังสำเร็จแล้วจบแล้วได้บุญสมบูรณ์บริบูรณ์หมดแล้ว